นายชัยพล สุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ หัวข้อพระมหากษัตริย์กับการพระพุทธศาสนาและศาสนพิธี โดยมีผู้บริหารกรมการศาสนา หน่วยงานภาครัฐ ประชาชน ผู้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินพระราชทาน และผู้แทนจำนวน สี่ร้อย คนเข้าร่วมการอบรม นายชัยพล สุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนากล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้มีวิทยากรจากกองงานพระราชพิธีสำนักพระราชวังและผู้เชี่ยวชาญของกรมการศาสนามาให้ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่เจ้าหน้าที่บุคลากรของส่วนราชการและคณะบุคคลที่ขอรับผ้าพระกฐินพระราชทานไปถวายพระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติงานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานเพื่อที่จะนำไปใช้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและสมพระเกียรติและจะต้องเข้าใจความหมายต่างๆที่แฝงอยู่ในพิธีการสามารถอธิบายได้และสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเรียบร้อยและสวยงามทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระอารามหลวงที่ยังไม่มีผู้แจ้งความประสงค์ขอพระราชทานผ้าพระกฐินจำนวน ยี่สิบ วัดจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้เพื่อร่วมการสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไป